วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายโรเรนโซการันตีเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐอิตาลีประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ ในโอกาสนี้นางฟรานเซสกาอันเดรอีนีการันตีภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายพิชัยรัตตกุลและคุณหญิงจรวยรัตตกุล นายพิชัยรัตตกุลเกิดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดพระนครเป็นบุตรของนายพิสารกับนางวิไลรัตตกุลจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์ปีเตอร์จากนั้นไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเซนต์สตีเฟนที่ฮ่องกงแล้วกลับมาดูแลธุรกิจของครอบครัวก่อนจะเข้าสู่แวดวงการเมืองด้วยการเป็นสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ในปี สองพันห้าร้อยเอ็ด จากนั้นได้ดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรองนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่สี่รวมทั้งเคยดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภาด้วย นายพิชัยได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษและเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ ด้านครอบครัวสมรสกับคุณหญิงจรวยรัตตกุลมีบุตรสามคนคือนายพิจิตรรัตตกุลคุณหญิงพัชรีว่องไพฑูรย์และนายอนัทชัยรัตตกุล นายพิชัยถึงแก่อนิจกรรมอย่างสงบวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริอายุ เก้าสิบหก ปี คุณหญิงจรวยรัตตกุลเกิดวันที่ แปด กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ที่กรุงเทพมหานครเป็นบุตรของนายเจริญและนางสะอาดสิริบุญจบการศึกษาจากโรงเรียนขัตติยานีพดุงหลังจากนั้นได้ถวายงานแด่พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอดิศัยสุริยาภาและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพาภา จากนั้นเข้าทำงานที่บริษัทโภคไพรจำกัด คุณหญิงจรวยสั่งสอนบุตรธิดาให้ประพฤติตนเป็นคนดีมีระเบียบเรียบร้อยและมีความอ่อนน้อมถ่อมตนรวมทั้งเป็นผู้สนับสนุนให้นายพิชัยทำงานการเมืองและภารกิจโรตารี่อย่างเต็มที่ โดยได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะภรรยารองนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังทำงานเพื่อสาธารณกุศลและช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาต่างๆมาโดยตลอด คุณหญิงจรวยถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากภาวะไตล้มเหลวและติดเชื้อสิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี
วันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบสองนาที ตามเวลาท้องถิ่นของเมืองโลซาน ซึ่งช้ากว่าเวลาที่กรุงเทพมหานคร ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศาลาไทยเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สวนสาธารณะ เดอนองตู เมืองโลซาน สมาพันธรัฐสวิส ทรงเป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ พระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นปฐมฤกษ์ สมาคมนักเรียนเก่าสวิสในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์จัดโครงการฉลอง เจ็ดสิบสอง ปีของการก่อตั้งสมาคม ได้เชิญประติมากรรมพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาประดิษฐานที่เมืองโลซานสวิตเซอร์แลนด์ สถานที่ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของราชสกุลมหิดลมานานกว่า สิบแปด ปี โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงวางพวงมาลัยหน้าพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ประดิษฐานอยู่ในศาลาไทยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายบังคมพระบรมรูป พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเป็นประติมากรรมหล่อบรอนซ์แบบครึ่งองค์ ขนาดเท่าองค์จริง กว้าง ห้าสิบหก เซนติเมตร ลึก ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร สูง เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ สี่สิบ กิโลกรัมผลงานของนายวัชระประยูรคำ ศิลปินชั้นนำของไทยที่มีผลงานประติมากรรมจำนวนมาก ประดิษฐานอยู่บนแท่นฐานหินอ่อนประดับโลหะ มีนายก่อเกียรติทองผุด นายช่างศิลปกรรมชำนาญการ กรมศิลปากรออกแบบ พระบรมรูปนี้จะเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยในต่างแดน และได้ร่วมน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ศาลาไทยสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเพื่อเฉลิมฉลองสองวาระสำคัญในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี และความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสมาพันธรัฐสวิสครบ เจ็ดสิบห้า ปี รัฐบาลสวิสให้รัฐบาลไทยก่อสร้างศาลาไทยเฉลิมพระเกียรติและเป็นโครงการของกระทรวงการต่างประเทศ มีพลอากาศตรีอาวุธเงินชูกลิ่น สถาปนิกหลวง ศิลปินแห่งชาติ สาขาสถาปัตยกรรม ออกแบบศาลา และดูแลการก่อสร้าง เปิดให้สาธารณชนเข้าชมเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้ ร้อยห้าสิบ
Canton de Vaud et la ville de Lausanne.
และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดศาลาไทยเฉลิมพระเกียรติอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ เมืองโลซาน ศาลาไทยเฉลิมพระเกียรติเป็นศาลาไม้จตุรมุขมีหน้าจั่วสี่ด้านขนาดกว้าง หก เมตรยาว หก เมตรสูง สิบหก เมตรน้ำหนักประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตันก่อสร้างด้วยไม้ตะเคียนและไม้สักตามการก่อสร้างงานสถาปัตยกรรมไทยแบบโบราณ ประดับตกแต่งด้วยเครื่องลำยองคือช่อฟ้าใบระกานาคสะดุ้งหางหงส์ส่วนที่สำคัญที่สุดของศาลาหลังนี้คือลวดลายตรงหน้าจั่วหรือที่เรียกว่าหน้าบันด้านหน้าทางทิศใต้มีอักษรพระปรมาภิไธยพปรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ด้านทิศตะวันตกมีอักษรพระปรมาภิไธยอปรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ด้านทิศตะวันออกมีอักษรพระนามาภิไธยสวของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้านทิศเหนือประดับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรนิทรรศการพระภูมิบาลโลซานรำลึกซึ่งสมาคมนักเรียนเก่าสวิสในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้จัดทำหนังสือ เก้าล้นเกล้าบรมสถานโลซานรำลึกขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกมีภาพประกอบเทคนิคสีน้ำ บันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดสร้างพระบรมรูปรวมทั้งการน้อมรำลึกถึงพระจริยวัตรอันงดงามของพระองค์เมื่อครั้งประทับในสวิตเซอร์แลนด์ นายเกริกบุระโยมนาคศิลปินผู้เขียนภาพประกอบสีน้ำกราบบังคมทูลเรื่องภาพสีน้ำเล่าเรื่องราวการจัดสร้างประติมากรรมพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระราชประวัติและราชสกุลมหิดลเมื่อครั้งประทับอยู่ในสมาพันธรัฐสวิส จะแสดงภาพวาดสถานที่ที่ราชสกุลมหิดลเคยประทับ และพระราชจริยวัตรของทุกพระองค์ขณะประทับที่สวิตเซอร์แลนด์เช่นภาพแฟลตหมายเลขสิบหกถนนทิสโซซึ่งเป็นแฟลตแห่งแรกที่ประทับอยู่ อาคารและภาพเบื้องหลังขณะศิลปินกำลังปั้นพระบรมรูปเป็นต้นเมืองโลซานสมาพันธรัฐสวิสเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์สำหรับชาวไทยเพราะเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เคยประทับพร้อมด้วยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์และทรงศึกษาอยู่เป็นเวลาหลายปี ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและสมาพันธรัฐสวิสมีมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ได้จัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและสมาพันธรัฐสวิสเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานักท่องเที่ยวชาวสวิสนิยมเดินทางมาประเทศไทยในฐานะเป็นแหล่งท่องเที่ยวระยะไกลเป็นลำดับที่สองรองจากสหรัฐอเมริกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองโลซานสมาพันธรัฐสวิส
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวันแรก วันนี้มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวม สามพันสี่ร้อยสิบสี่ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้ยกระดับคุณภาพการศึกษาใช้กระบวนการวิศวกรสังคมในการพัฒนา soft skills ให้แก่นักศึกษาทั้งด้านทักษะชีวิตและทักษะทางสังคมมีความสำคัญอย่างยิ่งในโลกแห่งวิถีปกติใหม่ทำโครงการเพิ่มศักยภาพครูในกลุ่มสนุกให้มีสมรรถนะครูยุคใหม่สำหรับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ร่วมกับจังหวัดสกลนครหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ในการวิจัยการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำในจังหวัดสกลนคร มีอำเภอกุดบากเป็นต้นแบบการบริหารจัดการแก้ไขความยากจนระดับอำเภอจำแนกเป็นสี่ระดับเพื่อออกแบบการช่วยเหลืออาทิการปลูกผักระบบเกษตรอินทรีย์ด้วยเทคโนโลยีน้ำน้อยและการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ตามความต้องการของพืชส่งผลให้ครัวเรือนที่เข้าร่วมโมเดลแก้จนจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นร้อยละสิบลดค่าใช้จ่ายและได้บริโภคอาหารปลอดภัยพร้อมขยายผลไปในพื้นที่อำเภอพรรณานิคมและอำเภออากาศอำนวย ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้ดำเนินโครงการพัฒนาท้องถิ่นในมิติต่างๆภายใต้การนำนวัตกรรมผลงานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัยในมหาวิทยาลัยถ่ายทอดองค์ความรู้และบริการวิชาการแก่ชุมชนรวมถึงการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในจังหวัดมหาสารคามเช่นยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนรวมถึงพัฒนาขีดความสามารถของเกษตรกรเช่นการส่งเสริมกลุ่มผู้ปลูกสมุนไพรให้ได้รับรองมาตรฐานกระบวนการทางการเกษตรที่ดีหรือ จี เอ พี รวมถึงรับรองมาตรฐานสินค้า อย.และการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตเช่นการจัดการน้ำด้วยระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์การกำจัดมลภาวะในปศุสัตว์ด้วยระบบหมักก๊าซชีวภาพรวมทั้งการออกแบบและการสร้างระบบผลิตสินค้าให้กับผู้ประกอบการ